สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้เนาะ แม่เพ็ญกะกลับมาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่านะคะ เป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้เนาะ กะแม่เพ็ญกะได้นำเสนอแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาผ่านไปหลายหลายสำนักไปแล้วเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะมาสรุปลาวพัฒนาของลุงโชคดี ตาปากน้ำโพเขาฝากมา แอดมารวย สุดใจพารวย พ่อเกรียงแม่ลิ้ว อาจารย์ไสวเนาะ ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา ครบจบอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยเนาะ ส่วนของพ่อช่างคม ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ของยายหน่อยสามสำนัก แม่เพ็ญได้ลงให้ไปเมื่อวานนี้แล้วเนาะ ส่วนของสี่เซียน แม่เพ็ญเพิ่งลงไปเมื่อเช้านะคะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะคะ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกๆ คลิปที่แม่เพ็ญลงไปจะได้เด้งขึ้นเนาะ จะได้เห็นของทุกสำนักนะคะ FC ทั้งช่องฝากด้วย ฝากช่องน้อยๆ นี้บอกต่อๆ ไปด้วยนะคะว่า มีแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากมาต้อนหลายๆ สำนักเนาะ ให้เอามาเบิ่งเทียบเทียนใส่กันนะคะ บ่แม่นว่าสิให้ซื้อเบิดทุกอาจารย์ ซื้อเบิดทุกโตนะคะ ทุกเซียน ทุกอาจารย์ ทุกสำนักให้มาค่ะ ตัวเลขให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ถึงสิหลายถึงสิหน่อยขึ้นอยู่กับตัวผู้ซื้อนะคะ ถ้ามักแล้วก็ซื้อ ถ้าบ่มักแล้วก็ตัดออกนะคะ FC อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะ มาเข้างานเฮาเลยเนาะ ก็คือผลงานลาวพัฒนางวดที่แล้ว เลขออกหกตัวก็คือ 542 989 แล้วก็ห้าตัว 42 989 สี่ตัว 2989 นะคะ แล้วก็สามตัวบน 989 9 มาแฮงขนาดเลย แล้วก็สองตัวบน 89 สองตัวล่างก็ 29 9 อยู่หลักหน่วยหมดเลยเนาะ ทั้งบนและล่างค่ะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ ของลุงโชคดีงวดที่แล้วเนาะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่น 3 รอง 2 เนาะ 2 มาล่างนะคะ วิ่งรูด 2 มาล่างค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เพิ่นให้มา 94 95 96 แล้วก็ 23 25 น่าจะจับใส่ 9 เนาะ 2 เนาะ เพิ่นจะได้เข้าอีกแน่นอนเนาะ นี่ค่ะ ก็เข้าอยู่นะคะ ถ้าผู้ใดเอาไปตัดเล่นเนาะ นี่ค่ะ 295 นี่ค่ะ FC ก็จะได้ 29 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนหลักร้อยบ่มานะคะ บ่เข้า จับคู่หลุด หลักร้อยก็หลุดนะคะ แต่ว่าเสียดายเนาะ เพิ่นบ่จับ 29 ให้ค่ะ วิ่งรูดมาอยู่เนาะ มา 2 งวดนี้เอาใหม่ แก้มือใหม่ค่ะ ของสุดใจพารวยค่ะ ของสุดใจพารวยนะคะ ให้มาวิ่งรูด 7 กับ 1 บ่มานะคะ เพิ่นบ่ค่อยมีสมาธิเนาะ เพิ่นคิดสูตร เพิ่นกะไปเฝ้าลูกเพิ่นอยู่โรงพยาบาลนะคะ สุดใจพารวยเนาะ ก็อยู่โรงพยาบาลก็อาจจะหลายคนแน่เนาะ อยู่ห้องรวมเนาะ บ่ได้อยู่ห้องพิเศษค่ะ FC มันก็อาจจะบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเนาะ บ่เต็มที่จังซี้นะ แล้วก็มาของอาจารย์ไสว เมื่องวดที่แล้วให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 นี่ค่ะ 2 มาค่ะ จับคู่ให้เข้าที่ 29 ตรงๆ ล่างของลาวพัฒนานะคะ ของอาจารย์ไสวงวดที่แล้วเข้านะคะ วิ่งรูดก็เข้า จับคู่ก็เข้า ส่วนแม่ลิ้วให้วิ่งรูดเด่นมาก มี 3 ตัว 4 7 8 เนาะ แต่ว่าเลขมา 8 ค่ะ เลยจับคู่ให้เข้าชุดรองนะคะ FC 89 ตรงๆ ละบนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เข้าชุดรองนะคะ 89 ส่วนของพ่อเกลี้ยง 4 กับ 8 มาที่ 8 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ให้ 86 เลขออก 89 กลับหัวเนาะ ส่วนแอดมารวย 7 กับ 8 ก็เช่นกันค่ะ มาที่ 8 จับคู่บ่ถึงให้ 86 เลขออก 89 นะคะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูด 9 กับ 0 9 มานะคะ งวดที่แล้วจับคู่ให้เข้าชุดเน้น 29 ตรงๆ เนาะ นี่ค่ะ เลขวินมาด้วยกันเลย 89 ทั้งถ้าผู้ใดจับคู่ในชุดวินจะได้บนล่างนะคะ FC เนาะ ได้บนล่างค่ะ ตาปากน้ำโพ 4 กับ 7 บ่มานะคะ 4 ไปอยู่ข้างหน้า 4554 เนาะ นี่ค่ะ ไปอยู่ข้างหน้า 6 ตัว ไปแถวอุบลปู้นเนาะ เขาฝากมาให้มา8กับ9นี่ค่ะ มาด้วยกันเลยกอดข้อกันมาบนเลยเนาะ นี่ค่ะ จับคู่นี่ค่ะถ้าว่าผู้ใดไปตัดเล่นก็จะได้นะคะนี่8998อยู่ในนี้นะคะ FC ผู้ใดสร้างเล่นเล่นเป็นจะได้นะคะ อ่ะได้ผลงานลาวพัฒนางวดที่แล้วแล้วมาเอาตัวเลขของวันที่23กันต่อเลยค่ะ งวดนี้ลุงโชคดีให้มาเอาของลุงโชคดีขึ้นก่อนเลยเนาะงวดนี้ค่ะ ลุงโชคดีให้มาวิ่งลูดลาวพัฒนาวันนี้วิ่งลูดเด่นที่2รอง9นะคะจับคู่42 4 42 49 79 72แล้วก็25 78ชุดกันมี2 3 2 6 9 4 6 9และ95หลักร้อย แม่นเนาะหลักร้อยมี2กับ4เน้นที่2จับคู่ให้ชุด3ตัวบน479และ279ลองมาก็จะเป็น249นะคะ ชุด4ตัวมี4279เด้อจ้ะเนาะ ส่วนชุดเน้น2ตัวมี42 49 79และ72เน้นให้4คู่เนาะ ของลุงโชคดีค่ะส่วนงวดที่แล้วของลุงให้มาวิ่งลูด2กับ3มาตัวรอง2เนาะจับคู่ให้บัวเข่าถ้าผู้ใดเอาไปตัดเลนก็จะได้2เก่าอยู่เด้อเนาะ ก็จะเข่าอยู่ นี่ค่ะถ้าผู้ใดเล่นเป็นสั้นๆเนาะ ตามนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะลาวพัฒนาของลุงโชคดีนะคะเดี๋ยวแม่เพ่นผ้าไปต่อค่ะ แม่เลี้ยวค่ะแม่เลี้ยวให้มาวันนี้วิ่งลูดบนล่าง4กับ9นะคะ ชุดเน้นมี40 48 59 45และ90ชุดรอง91 98 49และ42นะคะของแม่เลี้ยวค่ะ ส่วนงวดที่แล้วแม่ให้มา วิ่งลูดเด่น3ตัวเนาะมา1ตัวก็คือ8นี่ค่ะจับคู่ให้เข้าชุดรองนะคะ8 9ตรงๆบนค่ะเข้าชุดรองเนาะ ตัวจับคู่เข้าชุดรองส่วนงวดนี้ก็ให้มาที่4กับ9นะคะ อ่ะแคปหน้าจอเอาแนวทาง ลาวพัฒนาของลุงโชคดีและแม่หลิว มาแคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของพ่อเกลียง วันนี้พ่อให้วิ่งลูดบนล่างที่6กับ7เนาะ จับคู่ชุดเน้นมี 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 ส่วนชุดรองมี 4 9 5 8 5 9 เด้อจ้าเนาะ ของพ่อเกลียงค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของพ่อให้วิ่งลูด4กับ7เนาะค่ะ4กับ8เนาะ8มาค่ะ8มาบน จับคู่ให้บเข่าให้8 6เลขออก8 9กลับหัวนะคะ ส่วนงวดนี้ก็ให้ที่6กับ7เนาะ จับคู่ก็ตามนั้นเลยชุดเน้นชุดรองนะคะ ให้เบิ่งเอาเนาะพิจารณาเอาค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็ให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ได้แล้วก็มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด มื้อนี้เพิ่นให้มาวิ่งลูดบนล่างที่4กับ6จับคู่ชุดเน้น5คู่กลับให้ด้วยเนาะก็มี63 36 64 46 73 37 72 27 84 48นะคะ ส่วนเลขวินมี2 3 4 6 7 8เด้อจ้าเนาะของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ส่วนงวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งลูด9กับ0มาที่9เด้อจ้าเนาะ จับคู่เข้าชุดเน้นนะคะ ชุดเน้น2 9ตรงๆล่างนะคะ ส่วนเลขวินก็มาด้วยกันก็คือ8 9บนเนาะถ้าผู้ใดไปจับเล่นทั้งเลขวินหมดชุดนี้ก็จะได้บนล่างนะคะ นี่ค่ะถ้าจับเป็นคู่ก็จะเป็น12คู่นะคะ FC ทั้งหมด เนาะ อ่ะส่วนวันนี้ก็ให้มาที่4กับ6นะคะ จับคู่ก็ตามนั้นเลยเนาะอ่ะผู้ใดเล่นเป็นก็จะได้ทั้ง3ตัวโต3ตัวตรงเนาะผู้ใดเล่นเป็นค่ะ แต่ไม่เพิ่นเล่นบ่เป็นดอกค่ะ <laughs> เล่นย่ำใดเสียย่ำนั้น อ่ะแคปหน้าจอของพ่อเกียงนะคะกับ อาจารย์ต้อยน้ำโชค ไม่ยังพ่อ อ๋อจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงอัดคลิปอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งให้ นี่ค่ะได้แล้วเนาะไปต่อค่ะพ่อเพิ่นได้อันปลาขอนปลาเข็งมาค่ะเพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งเลือกเอาปลาเข็งมาให้พี่พหัสใส่ตุ่มกบว่าซั่นเด้ มื้อเช้าได้โตบักใหญ่ๆค่ะ FC โตโลนึงโตใหญ่คักใหญ่แน่แม่เพิ่นว่ากบอีหยังใหญ่คักใหญ่แน่กินเดือนกินดาวก็ได้เบิดเลยว่าซั่น <laughs> เนาะเพิ่นหากินมานอยู่จ้า อ่ะมาต่อของพี่ของแอดมารวยนะคะของแม่แอดมารวยค่ะแม่เพิ่นก็จักสิเอิ้นเพิ่นจังใดเอิ้นแม่ก็บ่ถูกเอิ้นป้าก็ เอิ้นแม่ก็ย้านสิบ่ถูกเอิ้นป้าก็ย้านสิบ่ถูกเนาะ ขอเอิ้นแม่ก็แล้วกันเพื่อเป็นการนับถือนะคะ อ่ะ ของแม่แอดมารวยให้มางวดนี้ วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 4 9 มาอีกแล้วเนาะ จับคู่ที่ 19 69 59 49 แล้วก็ 14 45 47 และ 48 นะคะ ของแอดมารวยค่ะ เอาไว้นั่นแหละพ่อแช่น้ำในกะละมัง เดี๋ยวเพ่นไปเลือก จ้า จ้า โอเค นี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วให้วิ่งรูด 7 กับ 8 8 มาเนาะ จับคู่บ่ถึงค่ะ จับคู่ให้ 86 เลขออก 89 เช่นกันกับพ่อเกียงเลยเนาะ งวดนี้ก็เลยให้มา 9 กับ 4 4 ก็มาตรงกันอยู่เด้เนาะค่ะ หลายสำนักอยู่ค่ะ จับคู่ก็มาตามนี้เลย FC ทั้งช่องเบิ่งพิจารณากันเอานะคะ อ่ะ ได้แล้วเนาะของแอดมารวย ไปต่อที่ของอาจารย์ไสว งวดนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 จับคู่ที่ 10 12 13 14 และ 19 20 23 24 และ 29 ส่วนเลขชอบส่วนตัววันนี้เพิ่นมัก 9 กับ 4 เนาะ เล่นได้ทั้งฮานอยเลยเนาะวันนี้และลาวพัฒนา เพิ่นมักสองคู่เน้นๆ ก็คือ 94 และ 34 กลับพร้อมเด้อเนาะ ของอาจารย์ไสวค่ะ เลขชอบส่วนตัว ถ้ามักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะ เพิ่นเอามาให้นำเสนอเบิ่งซื่อๆ เพื่อมี FC ทั้งช่องถืกตาต้องใจนะคะ ส่วนงวดที่แล้วของอาจารย์ไสวก็ให้ 1 กับ 2 ก็ 2 มานะคะ จับคู่เข้าที่ 29 ตรงๆ ค่ะเนาะ ส่วนงวดนี้ให้ 1 กับ 2 เหมือนเดิมเลยเนาะ นี่ค่ะ งวดนี้มีเลขชอบส่วนตัวก็คือ 94 และ 34 ส่วนวิ่งรูดตัววิ่งตัวรูดก็คือ 9 กับ 4 เนาะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็มาจับใส่เอา ก็มีแต่ 91 94 91 92 แล้วก็ 41 42 เท่านั้นแล้ว คันสิจับมาจับใส่เลขสูตรมาแล้วเนาะค่ะ FC คันแม่เพ็ญจับค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ ลาวพัฒนา แอดมารวย และอาจารย์ไสวนะคะ ได้หรือยังเนาะ ไปต่อกันได้เลยจ้า FC มาต่อที่เลขเขาฝากมา งวดนี้ ลาวพัฒนาให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 9 มาอีกแล้วเนาะ แล้วก็วิ่งรูด 9 กับ 0 เสร็จแล้วก็มาตามที่ 3 ตัวตรงๆ มื้อนี้เข้าแท้ๆ 909 098 ชุด 2 ตัว 98 99 08 09 เด้อจ้าเนาะ ของเขาฝากมาค่ะ ส่วนงวดที่แล้วนี่ค่ะ วิ่งรูดมานำกันกอดข้อกันมาเลยคักๆเลยเนาะ 8 กับ 9 ส่วนงวดนี้ให้มา 909 และ 098 เด้อจ้า และ 2 ตัว 98 99 08 และ 09 ค่ะ ไปต่อค่ะ ของตาปากน้ำโพ งวดนี้วิ่งรูดที่ 7 กับ 4 จับคู่ 3 ตัวบน 676 ชุด 2 ตัว 76 66 46 49 76 79 นะคะ ของตาปากน้ำโพค่ะ งวดที่แล้ว 4 กับ 7 บอมาเนาะ งวดนี้ 4 กับ 7 คือเก่าค่ะ บ่ต้องไปใส่ เอาไว้มันอยู่นี่ล่ะ มันจะได้มาเต็มๆเลยงวดนี้ค่ะ FC อ่ะ ชุด 3 ตัวบน 676 ชุด 2 ตัว 76 66 7 46 49 76 เอา 76 คือมีสองเทื่อเนาะบาดนี้ ฉันจะปวดหัวกับตัวเอง 67 หรือว่า 76 ค่ะ FC แม่เพ็ญคือสิเขียนสองเทื่อค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญเบิ่งให้แป๊บ โอเคค่ะ FC หลังจากไปเบิ่งมาแล้วค่ะ 76 คือเก่าเนาะ หรือว่าตาเพิ่นหลงก็บ่ฮู้ หรือว่าจะเป็น 67 เนาะ ก็บ่ฮู้ คือเพิ่นเห็นเพิ่นเขียน เพิ่นก็เขียนตามนี้เลยเนาะ แม่เพ็ญเข้าไปเบิ่งแล้วเมื่อกี้ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ได้แล้วก็มาแคปหน้าจอเอาของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาวันนี้กันเลย แคปหน้าจอได้แล้วหรือยังคะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้สุดใจพารวยให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 8 นี่ 9 มาอีกแล้วค่ะ เลขวินบ่มีเด้อมื้อนี้เนาะ มีจับคู่มาให้เลย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เน้นให้พร้อมมื้อนี้ เพิ่นส่งมาแบบหล่นๆเลยให้ค่ะ ก็เลยจับคู่เอามาให้มี 94 95 96 84 85 86 04 05 และ 06 เนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็เน้นย้ำเอาตัวนั้นล่ะเนาะ เบิ่งเอาเทียบใส่หลายๆอาจารย์ว่ามาตรงกันตัวใด แล้วก็ไปคัดเน้นเอานะ FC เด้อ ชุด 3 ตัวบน 096 แล้วก็ 084 เด้อจ้า งวดที่แล้วให้ 7 กับ 1 บอมานะคะ หลุดเนาะ ของสุดใจมา สุดใจพารวยค่ะ งวดนี้ให้ 9 กับ 8 แคปหน้าจอเลยเด้อจ้า ลาวพัฒนาของสุดใจพารวย คลิปนี้ก็ได้จบครบทุกสำนักให้กับ FC ทางช่องแล้ว ก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจทุกๆสำนักด้วยเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็ให้แนวทางมาต้องการกำลังใจจาก FC ทางช่องด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองแตกสามตัวตรงๆค่ะมื้อนี้ รวยไปด้วยกันนะคะ FC ทางช่องค่ะ สวัสดีค่ะ